ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวรีวิวทุ่นยาวหนึ่งเมตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา test อาการทุ่นนะครับเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวจะส่ง ก็จะมีส่งลูกค้าเจ้าแรกนะครับ ที่สั่งเข้ามา ก็เดี๋ยวจะ มารีวิวมารีวิวก่อนนะครับ คือสเปคคร่าวๆก็คือ ความยาวขาจะยาวประมาณ สี่สิบเซนนะครับ แล้วก็มาตัว body body คือ รอบโต body โตเจ็ด เจ็ดมิล แล้วก็ความยาวของ body ก็คือแปดเซนนะครับ แล้วส่วนหางส่วนหางนี่ยาวยาวห้าสิบเซนครับ ก็รวมๆก็ประมาณเก้าสิบแปดเซนครับ เก้าสิบแปดเซนนะความยาวเกือบเมตรครับ แต่นิดเดียวเมตรหนึ่งนะยาว ครับครับ ให้ดูใกล้ๆกันละเนี่ย ครับ เพราะวันนี้จะมา test ตกแบบไม้ตายนะครับ คือ ก็คือยาวๆอย่างเงี้ยก็คือเหมาะสำหรับตกตกไม้ตายนะครับ ตกไม้ตายน้ำลึกๆ ตกได้ดีเลยครับ น้ำตื้นก็ตกได้ครับ ตกแบบไม้ตายไม้ตายไทยไม้ตายเกาหลีตกตกได้หมดครับ ก็ วันนี้จะมา test อาการทุ่นให้ดูกันว่า มันจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้นะครับ เนี่ย